สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับผมนะครับก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายนะครับ นี่คือเงินนะครับ ที่ผมเดินมานะครับ อยู่ที่ผมอยู่นั่นแหละนะครับ ผมก็เห็นเงินปึ้งนี้นะครับ ผมว่า น่าจะ แบงค์ ยี่สิบมัด อ่าอันละร้อยนะอ่าอันละห้าใบนะ ก็หมายความว่าหนึ่งร้อยนะนับแล้วก็คือ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกน่าจะหกร้อยนะครับ ผมดูการรับเนี่ยน่าจะเป็นมาจากพ่อค้าแม่ค้า หกร้อยเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาจะนำไปใช้เช่น จ่ายค่าน้ำ จ่ายค่าไฟนะ แล้วถ้าเขาหาไม่เจอเราจะทำยังไง นะครับ ผมก็เลยเดินไปบอก มีคนที่นั่งแบบ ที่เขาแบบว่า ร่างกายไม่ค่อยนี่มากนะครับเขาจะนั่งเล่นอยู่ผมก็เลยบอกว่า ถ้ามีคนเดินมาแถวนี้ แล้ว มีคนถามหาว่าเห็นเงินตกไหมคะเห็นเงินตกไหมครับนะครับให้บอกเขาเลยว่ามีคนเก็บไว้ให้อยู่นะครับก็คือผมเองนะครับ เดี๋ยวผมรอดูว่ากลับไปบ้านแล้วเนี่ย จะมีคนมาถามหาไหมนะครับถ้าถามหาก็ผมก็จะคืนเงินนี้ให้กับเขานะครับเพราะว่า เงินหายากมากนะครับ ก็ขอให้เจ้าของเขา ตามหาจุดที่เขาเดิน แล้วให้เขาไปถามหา คนคนนี้ว่าเห็นเงินไหม ผมก็จะได้เอาไปคืนนะครับผมลุ้นนะครับลุ้นนะครับขอบคุณมากครับ